รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Boss Style Channel วันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งคนและรถ เดี๋ยวลองให้เขาเป็นพิธีกรเปิดแทนผมดีกว่า ผมเริ่มขี้เกียจจะพูดแล้ว ต้องหาพิธีกรมาแทนแล้ว เพราะผมพูดเองแม่งไม่ค่อยมีคนดู ว่าปะ ปะ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองเป็นพิธีกรรีวิวรถ
Okay.
X-Max คันนี้นะ โอเค เอาไปเก็บก่อนปะเกะกะ ปะโอเค เดี๋ยวรอบนี้ พิธีกรเป็นสาว จะคิดว่าผมว่าจะเอาสาวมารีวิวแทนตลอดละ ดูซิว่ายอดวิวมันจะขึ้นบ้างไหม อ่ะ มาเริ่มเลย เปิด อ้าวเริ่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boss Style Channel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถ X-Max กันนะคะทุกคน
อ่ะ เรามาเริ่มจาก เอ่อ ด้านหน้าก่อน อ่ะ เริ่มจากด้านหน้า
ด้านหน้า
เออ รู้ รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
คิวหน้า
อ่า ชิวหน้าของ
อะไรอะ
เว้นแล้ว โมโตซ่า
โมโต
อันนี้เป็นชิวหน้าของงานไทยครับผม โมโตซ่า ตรงรุ่น X-Max นี่ รู้ไหมเนี่ย อ่ะ จำ
โมโตเลยนะ
โมโตซ่า
อ่าอ่า
ชิวหน้า
จิวหน้าละ
ชิวหน้าของโมโตซ่า
อ่า
ตรงรุ่น X-Max
ตรงรุ่น ตรงรุ่น X-Max
เออ นั่นแหละ มันจะ work ไหมวะเนี่ย ตัวนี้ก็ราคา สี่พันห้าร้อย ราคาค่อนข้างจะดุเท่าไหร่ แต่ว่ามันสวยนะ อ่ะ ให้ดูสวยไหม
สวย ชิวชิวนี่ทำไมมัน
อ่ะก็มันมาเป็นอย่างนี้เลย ชิลนี่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ดู body ชุด body กัน เขาเรียกว่าแก้มมั้งก็อันนี้ก็ของโมโตซ่าเหมือนกัน นี่มันพอใส่มาแล้วมันจะหน้าดูใหญ่ๆ ถึกๆ ดูเหมือน เหมือนไอ้ตัวนั้นอะห้าร้อยอะไรวะ X-Max แล้วก็มี N-Max เฮ้ย ไม่ใช่ N-Max อะไรวะ T-Max เออเนี่ยมันจะดูแบบใหญ่ๆเลย เลยถูกใจเลย fairing ชุดนี้ แต่ว่าพอใส่ชุดนี้แล้วแม่งต้านลมความเร็วปลายรู้สึกวิ่งไม่ค่อยดี ชิวมันใหญ่ด้วยแหละ เออเหมาะมะ ดูดูดูหน้าดูหน้ามันโอ้โห รถมันดูใหญ่เนาะ แล้วก็ เออทำไมทำมากูก็รีวิวเองเหมือนเดิม นี่กาบข้างสองข้าง ที่จริงของโมโตซ่าตรงเนี้ยไอ้ตรงตะแกรงเนี้ยมันสามารถเป็นไฟเลี้ยวได้นะ มันมีไฟเลี้ยวราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก และอันนี้ก็จะเป็นครอบของโมโตซ่าเหมือนกันอ่ะเอาง่ายๆโมโตซ่าชุด fairing ภายนอกเนี่ยมันจะมีได้ได้มาทั้งคันเลย ในราคาเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดไม่ไม่มีเป็นไฟเลี้ยวนะ ราคามันประมาณ เจ็ดแปดพันประมาณนี้ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวด้วยก็จะประมาณ เก้าพัน ก็สิ่งที่จะได้เลยคือได้อันนี้ ได้ครอบ ครอบบังโคลนหน้า ครอบ ตรงนี้ นี่ ครอบตรงนี้ ครอบท้ายตรงนี้
Okay.
นี่แล้วก็ครอบไอ้เขาควาย แล้วก็ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ได้มาเหมือนกัน ส่วนสติกเกอร์นี้ก็ซื้อเองอีกทีนึง ซื้อมาแปะเองอีกทีนึง นี่ ได้ฝั่งนี้ก็คือของโมโตซ่าทั้งหมด ชุด fairing ของโมโตซ่าทั้งหมด อ่ะ แล้วก็มีตรงไหนอีก ดูสิ อ่ะ ตรงไหนเป็นของแต่ง อ่ะ มาดู ตรงไหนเป็นของแต่ง นอกจาก fairing แล้ว
ไฟ
อ่า ไฟก็ wrap สีโคม เอา เอ่อ หลักการก็คล้ายๆกับ wrap wrap ชิวเนี่ยแหละ แต่ชิวชิวตัวนี้ไม่ได้รวมมาในชุด fairing นะ มันต้องซื้อแยกชิวอ่ะ อันนี้ก็ไป wrap โคมเป็นสีฟ้า อ่ะ มีตรงไหนอีกที่เป็นของแต่ง สีล้อ อ่า สีล้อ ก็ทำน้ำเงิน ตัดเทา ตัดดำ ทำสามสี อันนี้งานงานสีล้อนี่ผมทำเอง อ่า งานสีล้อทำเองครับผม ลองชม ลองชม
จ้างได้
จ้างได้
ติดต่อได้เลยนะคะ
แต่อันนี้ไม่ได้ล้าง เนี่ยตัดสามสีก็คือน้ำเงิน แล้วก็ดำ แล้วก็เทา อ่ะ มีตรงไหนอีก เอาล้อหลังก็ตัดสามสีเหมือนกัน อันไหนอีก
ดูไม่ออก
ดูไม่ออกเลยเหรอ
นี่
ก็นี่พูดไปแล้ว
ไม่ไม่ สีอะไรคะเม็ดเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันก็ซื้อมาก็เป็นลายนี้เลย มันเป็น Kevlar ลาย ลายฟิล์มลอยน้ำ อืม นี่ไง
ไฟอ๋อ
เออ ไฟอันนี้ก็เป็นไฟสปอตไลท์ crash bar ข้างละสอง สองก็เป็นสี่ สี่ดวง สว่าง สว่างมาก ตาแตก อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลองเปิดให้ มัน มันกลางวันน่ะ นี่สวิตช์ สวิตช์ผมต่อเป็นอย่างนี้ สวิตช์เครื่องบิน ต่อตรงเลย อันนี้ให้รุ่นพี่ต่อให้ นี่โคตรเฟี้ยว บอกเลย อ้าว ไฟ ไฟวอด ไฟวอดไปอันนึงคือนานมากแล้วอะติดมาเนี่ย นี่ ไอ้สอง สองดวงล่างนี้จะไว้ยิง ยิง มันจะเป็นลำแสงเส้นตรง ส่วนไอ้สองไฟ ไฟอันเนี้ย มันจะเป็นไฟส่องกระจาย สปอตไลท์เนี่ยมัน เรา เราเลือกได้ว่าเราจะเอาไฟแนวไหน อืม อันนี้จะเป็นยิงแบบเส้นตรง อันนี้จะเป็นไฟแนวแนวแบบยิงแล้วมันกระจายแสงอ่ะ มันจะแบบช่วยทำให้ภาพมันชัด คือมัน มัน มันเยอะ อันนั้นฝุ่น
ล้างบ้างไหม
ยังไม่ได้ล้างเลย ก็คือมัน เรา เราต้องเลือกอะ สปอตไลท์มีหลายแบบมากเลย มีแบบยิง มีแบบกระจายความฟุ้งของแสงอะไรอย่างเงี้ย ความสว่าง ความสว่าง เยอะ อ่ะ จบไป สปอตไลท์ เท่ปะ อย่างกับเครื่องบินเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ไร้สาระอย่าไปติดเลย กลุ่มอะไรก็ไม่รู้ วันๆเอาแต่ออกออก ออกแต่กลางคืน กลางวันไม่ค่อยออก อ่ะ ต่อไปก็ crash bar โอ้ เป็นไง crash bar กันล้ม crash bar ตรงรุ่น X-Max เหมือนกัน เออ เรื่อง เรื่องสปอตไลท์นี่ก็คือราคานี่ไม่ตายตัวนะ Lazada ก็เท่านี้ บางที่นะหน้า Facebook ก็เท่านี้ ลองไปเช็คกันเอง ราคามันเยอะ ราคามีหลายแบบเลย นี่อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายสปอตไลท์ให้ดูนี่ ตัวนี้ แอล โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีชื่อรุ่นว่ะ อันนี้ไม่มีชื่อรุ่น หาได้ หาได้ ง่ายๆ พวกเนี้ยไม่ใช่งาน งานใหญ่อะไรหรอก แล้วก็ crash bar อันนี้ก็งานไทย ขายเยอะแยะหน้าเฟซ ก็เลือกเอามีหลายทรงด้วยนะ บางทีแม่งมีอ้อม อ้อมมานี่ใหญ่ปีกบ้าบออะไรไม่รู้เต็มนี่เลยก็เลือกกันเอาเอง อ่า ต่อไปก็อันนี้ก็คือพักเท้า กันโยบกันเหยียบมือเปอะเลย เวนไม่ได้ล้างเลย พักเท้าตรงรุ่น X-Max สีล้อหลังเหมือนเดิม เป็นไง
ดำเป็น
ไม่ได้ล้าง มีแต่ฝุ่น สายจอด รถวิ่งงานนะ ไม่ต้องทำอะไรสวยมาก
นี่ขนาดไม่สวยแล้วนะ
อืมนี่ขนาดไม่สวยเนาะ
ขับไปนี่แบบคนมองเป็นตาเดียว
เหรอมองตาเดียวเป็นไง อืม โอเค
ชอบแบบทรงแบบผู้ใหญ่แบบแบบ ก็ดูแบบไม่ได้ดูผู้ใหญ่ไว้แบบมันดูแบบสวยอ่ะแล้วก็แบบ
อยู่เป็นอยู่เป็น เอาพูด
จบคลิปแล้ว
เออปิดเลยไม่มี
ยังไงก็
ช่วงโควิดเฮ้ยไม่ใส่หน้ากากดราม่าปะเนี่ย
มาอยู่กันสองคน
อ๋อโอเคโอเค
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Boss Style Channel ด้วยนะคะยังไงก็ช่วงโควิดก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะความจากความห่วงใยจากช่อง Boss Style Channel ค่ะทุกคน
โอเคครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boss Style Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ